สบายดีทุกคนมื้อนี้สีสิมาดังไฟเนาะดังไฟแกงเห็ดระโงกเฒ่ากัน สิจุดเตาแก๊สก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยฟ้าลม ฝนก็ตกพร้อม เดี๋ยวสิดังไฟก็เนาะเดี๋ยวสิสิไปไอ้ล้างเห็ด แกงเตาถ่านเนี่ยแซ่บดี บังลมจักหน้อยเนาะ ตั้งหม้อทิ่มไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปล้างเห็ดกันเลย นี่เนาะอันนี้ก็คือเห็ดที่สีได้มื้อนี้เนาะ ซื้อเอาพี่น้องเอ้ยไม่หาบ่เป็นดอก อันนี้เห็ดหยังก็บ่ฮู้เด้เนี่ย อันนี้เห็ดเพิง นี่ มื้อนี้มา แกงเห็ดอันนี้แหละ เห็ดระโงกเฒ่า ดอกบานบานอะตำแจ่วก็แซ่บตอนนี้เดี๋ยวมาล้างกันเลยเนาะ อันนี้น่าจะเห็ดน้ำมากเนาะ สีออกชมพูชมพู เห็ดผึ้ง สีล้างแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวไปแกะกันเลย หม้อสีก็กำลังเดือดแล้วเนาะนี่มีตะไคร้กับหัวหอมทุบ เอาลงใส่เลยเนาะเห็ดน้ำน้อยๆเนาะแกงเห็ด ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วเนาะใส่มาใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าแล้วสิก็สิมาใส่ข้าว ข้าวสารเหนียวลงไปแล้วเนาะ ใส่เบิ่งว่าเห็ดมันเบื่อบ่เนาะคันข้าวกับตะไคร้เป็นสีดำเฮาก็บ่ต้องกินเนาะเห็ดหม้อนี้ และที่สำคัญเฮาก็สิมาใส่เห็ดของเฮาลงไปเลยเนาะ หม้อเดือดแล้วใส่เห็ดลงไปเลย เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเบิ่งกัน ทุกคนมันกำลังเดือด แต่แซ่บบ่ ผู้ใดกินเผ็ดได้ก็เอามาพริกใส่เลย แกงให้แม่กิน แม่บ่กินเผ็ด อืม แต่แซ่บแท้ เบิ่งไหมทุกคน เวลาเฮาไอ้ใส่น้ำน้อยๆเนาะ ปานนั้นน้ำก็ยังหลายๆเนาะ มีมีผักติ้วใส่เนาะ แซ่บเลยแหละเนี่ย แซ่บ จังซี่ก็แซ่บ แกงให้มันสุกเนาะ แกงเห็ด ต้มตนโดน กำลังเดือดเนี่ย ตอนนี้คือกลิ่นหอมใส่ดังแห้งๆ เดี๋ยวเปิดมันก่อน ว้าว โอ้แต่แซ่บเด้เนาะ ซื้อมาร้อยหนึ่งเนาะทุกคน แกงเห็ดระโงกเฒ่า แกงไปจักน้อยละสิก็สิใส่ใบใบส้มเนาะ ใบส้มป่อน มาชิมเบิ่งก่อนเนาะ อืมหอมแห้งๆ ชิมเบิ่งก่อนนะเบิ่งนะ น้ำสีเหลืองเหลืองกินได้เนาะน้ำบ่ดำ กินได้ไม่ตาย ชิมเบิ่งก่อนเด้อ
เอาไปเทิงสันเขื่อนเขาแหละได้เงินได้ทอง สิมาเอายาลินไปสันเขื่อนก็สิมีแต่เสียเงินสิพี่น้อง แม่ย่างมาเช้า แม่ง พ่อหาต่อไปเด้อบัดนี้เด้อ อยากได้ของฝาก อันช่องตาโตช่องตาโตกับช่องไม่ใช่หน่อยคิดเห็น เป็นให้เป็นเพิ่งอีหลีได้ให้ออกสื่อทั้งสองสื่อ ให้ออกสื่อสั่ง ค่ะจังเงินเข้า พี่น้องค่ะ อันกันของฝากพี่น้อง ได้ เสียฟุตบอล
ตอนนี้เห็ดเฮาก็น่าจะสุกแล้วเนาะสีสิมาใส่ผักอีตู เอา ใส่ไปเลยใส่ละจองผักกระดาษ อืม หอมบ่สุเจ้าเอ้ย มาเด้อมากินแกงเห็ดนำกัน แกงเห็ดกับตำแจ่วเนาะ นี่ ตาแซ่บบ่ตาแซ่บบ่ตาแซ่บบ่ ตาแซ่บขนาดเนาะ อืมน้ำข้นๆ สำหรับคลิปนี้สิก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วสิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Maisy ครัวน้อยๆได้เด้อคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและติดตามไปไปกินแกงเห็ดนำกันชุมเจ้าเอ้ยแซ่บแซ่บเนี่ยเนี่ยเนี่ย แกงเห็ดระโงกเท้า <laughs> เท้ากระแซ่บเด้อเท้าแซ่บเท้าหนัวสุมเจ้าเอ้ย นี่